ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องว่างๆก็ดูนางงาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกันด้วยนะคะ ตอบคำถามอย่างโหดค่ะสำหรับ Miss Grand Thailand 2023 ระหว่างลุงตู่และก็ลุงป้อมค่ะ จะเลือกใครเป็นนายก เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วค่ะสำหรับการประกวด Miss Grand Thailand 2023 โดยคืนนี้นะคะ 29 เมษายน 2566 เวลา 19 นาฬิกา ณ MGI Hall ชั้น 6 ศูนย์การค้าโชว์ดีซี ก็จะเป็นรอบตัดสินค่ะ โดยสาวงามนะคะที่ได้ครองมงกุฎเกียรติยศ ก็จะได้เป็นตัวแทนแห่งประเทศไทย ร่วมประกวดกับ Miss Grand International 2023 ที่ประเทศเวียดนามค่ะ โดยในรอบตอบคำถามทางด้าน Miss Grand Thailand 2023 ทั้ง 11 คน ได้ตอบคำถาม หากการเลือกตั้งในครั้งนี้ เหลือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเพียงสองท่าน คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ และถ้าจำเป็นจะต้องเลือกจะเลือกใคร เพราะเหตุใด โดยผู้เข้าประกวดจากหลายจังหวัดนะคะ ก็ได้มีการพูดพาดพิงถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงในทำนองที่ว่าไม่เห็นด้วยที่จะให้ทั้งสองดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี โดยแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันในแง่ลบ เช่น อายุมาก 8 ปีประเทศย่ำอยู่กับที่ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ขณะเดียวกันบางคนก็รณรงค์ให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ในทางด้านโซเชียลมีเดียอย่าง ทวิตเตอร์ ค่ะ ก็ยังได้มีการติดแฮชแท็ก #LandMissGrand ซึ่งก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ กับการตั้งคำถามของเวทีว่าไม่เหมาะสมอีกด้วย